สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะไซจะมาแนะนำวิธีการถัก X V A แล้วก็รวมถึง C ด้วยแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะไซจะให้ขึ้นต้นด้วยก้นหอยก่อนนะคะ แถวที่หนึ่งจะเป็น หก เอ็กซ์ นะคะ ขึ้นต้นด้วยก้นหอยมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะคะ ปลายไหม พันที่นิ้วก้อยแล้วก็นิ้วชี้นะคะ แบบนี้ขดไหมเป็นวงกลมนะคะ เริ่มต้นด้วยการถักก้นหอยนะคะ ขดไหมเป็นวงกลม สอดเข็มเข้าไป ควักออกมา หลักเริ่มต้นเราจะไม่นับนะคะ ถักต่อไปทั้งหมด หก เอ็กซ์ แถวที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ เราจะมานับกันที่ x ที่แถวนี้นะคะ อ่า ที่หลักนี้นะคะ สอง เอ็กซ์ นะคะ สาม เอ็กซ์ อ่า ขอโทษนะคะ ไม่ถนัดเลย เดี๋ยวก่อน เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มหัดใช้เข็ม สาม เอ็กซ์ นะคะ ความจริงไม่เกี่ยวกับเข็มหรอก เพราะว่าใส่เอียงตัวดูด้วย ดูในกล้องแล้วมันไม่ถนัด สาม เอ็กซ์ แล้วนะ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ อ่า หก เอ็กซ์ สุดท้ายของเรานะคะ นี่ โอเค ดึง ปึ๊บ ดึงแน่นหน่อยนะ อันเนี้ย โอเค เสร็จปุ๊บมาขึ้นแถวใหม่นะคะ เอาไหมมาคล้องไว้ แล้วก็มาเริ่มกันเลย แถวใหม่ก็จะเป็นการถัก X นะคะ วิธีการถัก X มาเริ่มกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มต้นแล้วนะคะ แนะนำวิธีการถัก X นะคะเพื่อนๆ ลงในถัก X นะคะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ ใช้ปลายเข็มนะคะ สอดลงไป ก็คือตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นแนวนะคะ เมื่อกี้เราถักไว้ หก เอ็กซ์ มันก็จะมีด้วยกันหกหลักนะคะ นี่นะคะ หลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่สอง สามนะคะ สี่ ห้า หก อย่างนี้นะคะ เห็นปะมันจะครบหกพอดี หกช่องนะคะ ให้เพื่อนๆน่ะ ถัก X ลงไปในช่องแรกนะคะ วิธีการถัก X ก็คือนำหัวเข็มนะคะ สอดลงไปในหลักนะคะ อย่างนี้นะ นี่ สอดลงไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ควักเอาไหม สอดกลับเข้ามา มันก็จะได้สองเส้นอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะ เห็นปะ แล้วก็ควักอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ หนึ่ง x แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาใหม่ มาเริ่มใหม่ การถัก x นะคะ เอามา เอาหัวเข็มสอดเข้าไปในหลักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมของเราขึ้นมาได้สองเส้นนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็ควัก อันนี้อาจจะห่างหน่อยนะ เพราะว่าใช้เริ่มต้นให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวจะถักให้สวยก่อน ตรงนี้ช่วง ช่วงระหว่างตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆต้องดึงไหมให้มันเป็น ให้ ให้มันพอดีนะคะ ไม่งั้นมันก็จะห่างเกินไป มันจะทำให้เห็นใยข้างในได้นะคะ ถักแน่นไปก็จะทำให้เพื่อนๆเจ็บมือ แล้วงานก็จะออกมาแข็งด้วย แต่ถ้าเกิดอ่อนเกินไป เห็นใยข้างในแน่นอน ไม่สวยไปใหญ่เลย แข็งเกินไป แข็ง งานออกมาแข็ง ชิ้นงานแข็งแน่นอนนะคะ อ่ะ สอง เอ็กซ์ แล้วนะ อ่ะ เริ่มใหม่นะคะ ถักเอาลงไปในหลักนะคะ ควักออกมานะคะ เราจะถัก X ทั้งหมด หก ครั้งนะคะ นี่ค่ะ ลงไป ควักขึ้นมา นี่คือ X นะคะ ลงไป ถักขึ้นมานะคะ อ่า เอาลงไป ถักขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ควักปึ๊บ อย่างนี้นะคะ จะได้แบบนี้ก็คือการถัก X นะคะ ต่อไปเลยนะคะ รวดเร็วทันใจ การถัก V นะคะ ก็คือทำเหมือน X การถัก V ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆสังเกต เดี๋ยวทรายขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง มี X มี V มี C แล้ว ยัง ยังลืมเพิ่มต้น W ให้เพื่อนๆ เพราะว่า W ก็ต้องใช้นะคะ อ่ะ มา X ไปแล้วเนาะ อ่ะ มาดู V V ก็คือการถัก X ลงในหลักเดียวกันนะคะ สองครั้งติดกันนะคะ อ่ะ มาดู อันนี้หลักอยู่นี่นะคะ ถักเหมือน X เลย นี่นะคะ ถักเหมือน X เลย แต่ว่าในหลักเดียวกันให้ถัก X ลงไปซ้ำนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง V นะคะ อย่างนี้นะคะ ลองดู V อีกรอบหนึ่งนะ ก็คือถักเหมือน X เลย แต่ว่าลงในหลักเดียวกันอีกครั้งซ้ำกันทั้งหมด สองครั้ง V ก็เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ในหลักเดียวกันนั่นเอง ประมาณนี้ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า <laughs> แต่ใส่เข้าใจประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วน W อ่ะ มาดู W W เหมือน X เอ๋ ยังไง เหมือน V ดีกว่า สังเกตตัว W นะคะ เพื่อนๆ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม มันจะเป็นตัว V อย่างนี้ใช่ไหม W นี้ใช่ไหม ใช่ไหม มันก็จะเป็น W ใช่ไหมคะ ให้เรานึกสภาพว่าอันนี้คือ หนึ่ง เอ็กซ์ สมมุติเส้นเนี้ยคือ หนึ่ง เอ็กซ์ อันนี้ให้มองเป็นเส้นก็คือ X นะคะ เวลาจะถักจะถัก อ่า ให้มันเป็น V ก็ต้องเอา X สองเส้นมารวมกัน ถูกไหม มันก็จะเป็น V แบบนี้นะคะ อ่า พอจะถัก W มันก็จะต้องใช้ X ความจริงต้องใช้ X อีกเส้นหนึ่ง แล้วมันจะ มันก็จะไม่เป็น W แต่จริงๆแล้วใน แพทเทิร์น ก็คือมันเหมือนต้อง อ่า V นะคะ มันก็ต้อง ต้องเหมือนว่าต้องใช้ทั้งหมด สาม เอ็กซ์ มันถึงจะเป็น W ก็คือสังเกตที่ปลายด้านบนนะคะ ถ้า X ก็คือจะมีโซ่หนึ่งโซ่ สมมติมองตรงนี้ให้มันเป็นหลักโซ่นะคะ ถ้าถัก X เส้นหนึ่งนะคะ มันก็จะมีโซ่ด้านบนเนี่ย หนึ่งโซ่ ถูกไหม ก็แสดงว่าถัก X ลงไปหนึ่งครั้ง พอ V เราต้องการ V ก็คือถัก X สองครั้ง มันจะได้โซ่ทั้งหมดสองโซ่อย่างนี้นะคะ พอ W ถัก X เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งนะคะ จะได้ทั้งหมดสามปลายเห็นไหมคะ มีปลายนี้แล้วก็ปลายตรงนี้ที่มันคู่กันนะคะ แล้วก็ปลายฝั่งขวานี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถักทั้งหมด สาม เอ็กซ์ นั่นคือ อ่า ทริคเล็กๆน้อยๆก็คือถ้าถัก X เนี่ยเราจะได้หนึ่งโซ่ ถ้า เอ่อ เพื่อนๆดูในแพทเทิร์นนะคะ มันจะมีตาราง ตารางส่วนมากมันจะระบุหนึ่งแถวใช่ไหมคะ แถวที่เท่าไหร่นะคะ สัญลักษณ์ในแถวนั้นๆว่าให้ถักอะไรบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็จะระบุจำนวนหลัก ถ้าเป็นแพทเทิร์นตามหนังสือที่เราซื้อมามันจะระบุจำนวนหลักไว้ด้วย เพื่อเวลาที่เราถักเนี่ย บางทีอะเราถักถักถักอยู่ อ้าว งานเข้าอย่างเงี้ยนะคะ เราก็วางงานไว้ งานโครเชต์ไว้ แล้วก็ไปทำงานอื่นก่อน กลับมาอีกที อ้าว งง ไม่รู้ถึงหลักไหนแล้ว แล้วก็แถวนึงเนี่ย มันมีกี่หลัก บอกหลักไว้เพื่อที่เวลาเราทำเนี่ย เราจะได้ตรวจสอบได้ว่า มานับได้ว่า เฮ้ย อันนี้เราขับครบหลักไหม ถ้าครบหลักเนี่ย รับ รับประกันได้เลยว่าตุ๊กตาเพื่อนๆไม่มีรื้อแน่นอน ถักไปนับหลักไป จบแถวนับ เอ๊ะ ครบไหม ถ้าครบโอเค จบแถวลองนับดู ครบไหม ถ้าครบโอเค อย่างเงี้ยนะคะ ครบหลักหรือเปล่า การนับหลักก็คือหลักก็คือช่องที่ใจบอกค่ะ ช่องว่างที่ว่าสำหรับถักลงไปอย่างเงี้ยนะคะ W ก็คือสาม สาม เอ็กซ์ ลงในหลักเดียวกันเนาะ อ่ะ มาเริ่มกัน มาเริ่มเลย อ่ะ ลองนะคะ W นะคะ อันนี้หลักนี้เนาะ นี่นะคะ W หนึ่งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน สองนะคะ ถัก X ลงในหลักเดียวกันอีกที เป็นสามนะคะ เราก็จะได้ W นะคะ อยาก อันนี้อยากให้เพื่อนๆสังเกต จะลองดูไม่รู้กล้องจะชัดไหมนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหม W เนี่ย มันจะแบบเนี่ยเป็นแฉกเห็นไหม มันจะมองเป็น W คือ X เนี่ยมันจะเหมือนว่าวงมันจะแคบลงแคบลงหน่อย พอถัก V เนี่ยการกระจายตัวนะคะของรัศมีเนี่ยมันจะมันจะเยอะขึ้น พอ W เนี่ยเห็นไหมความหนามันก็จะมากขึ้น มันก็จะเหมือนดอกไม้ที่มันแบบบานค่อยๆบานมากขึ้นมากขึ้น X ก็บานเท่านี้ใช่ไหมคะ พอ V ก็จะแบบเป็นวงใหญ่ขึ้นมาหน่อย พอ W ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย พอ A เนี่ยก็คือ A เนี่ยมันจะแตกต่าง A จะเป็นการลดห่วงนะคะ ลดห่วงค่ะก็คือ เหมือนว่าอะถ้าเราถักตัวตุ๊กตาอย่างตัวนี้นะคะ อ่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูตรงเนี้ย จะถักก้นหอยมาเห็นไหมแล้วเสร็จปุ๊บมันจะเริ่มต้นด้วย X V สอง X V สาม X V มาเรื่อยๆเห็นไหมคะ จนมันแผ่กระจายตัวออกมา แล้วก็ถ้าต้องการที่จะให้มัน กระจายตัวเยอะๆแบบบานๆเนี่ยก็คือใช้ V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  ลงไปเลย อย่างตัวตุ๊กตาอย่างตัวกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆสังเกตกระโปรงปะกระโปรงบางบางแบบมันจะเป็นแบบบานๆที่มันเป็นแบบหยักๆอะค่ะ ก็คือถ้าใช้ W เนี่ยมันจะแบบถี่ๆๆๆมันจะทำให้ไหมเนี่ยมันชิดชิดๆกันจนมันเกิดเป็นหยัก หยักแบบเป็นรอยกระโปรงอะนะคะ สวยๆพลิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะนั่นก็คือการถัก W แต่ส่วนมากจะใช้กับถักกระโปรงอะไรพวกนี้ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้ขึ้นตัวหัวตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ W แล้วก็จะใช้กับการขึ้นต้นแบบโซ่ ซึ่งต้องใช้ W ในการขึ้นต้นแถวแรกนะคะก็ W ก็จะใช้ไม่เยอะมากก็นะคะ ก็อยากให้ลองเพื่อนๆอาจจะถ้าอยากจะรู้ว่า W เนี่ยมันจะสวยยังไงแตกต่างกับ V ยังไงใช้แนะนำอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆลองถักโซ่สัก สิบยี่สิบ โซ่ดูนะคะ เริ่มต้นด้วยถักโซ่เลย สิบยี่สิบ โซ่เสร็จปุ๊บ ถัก V เข้าทุกหลักเลย อันดับแรกถัก X ก่อนก็ได้นะคะ ถัก X ไปทุกหลักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไซจะลองทำเป็นรูปให้ดูให้รูปแบบให้ดูแล้วกัน ถัก X ทุกหลักเลยนะคะ แล้วเก็บชิ้นงานไว้ อันที่สองถักโซ่ไปอีกสิบโซ่ แล้วถัก V เข้าไปทุกหลัก เก็บชิ้นงานไว้นะคะ อันที่สามเลยถัก X ทุกหลักเลย แล้วก็ถัก W แล้วก็เก็บชิ้นงานไว้ แล้วเพื่อนๆเอามาเทียบกันดู หนึ่ง สอง สาม เนี่ย สามอย่างเนี้ยจะแตกต่างกันแบบไหนนะคะ ก็ลอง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 ทำแล้วก็ลองเทียบดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไซจะทำคลิปเป็นตัวอย่างให้อีกทีหนึ่งเนาะ เป็นทริคเทคนิคเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต่อไป A A นะคะก็คือ A นะคะจะใช้สองหลักคู่กันที่ติดกันแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ถัก A นะคะ เอาอ่า ปลายเข็มนะคะ ควักไป ควักไหมขึ้นมาครั้งที่หนึ่งนะคะ ยังไม่จบนะคะ ไปที่หลักที่สองนะคะ หลักถัดไปนะคะ ควักขึ้นมาเหมือนเดิม จะได้ทั้งหมดสามเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ รวบ อย่างนี้ ปุ๊บ ก็จะได้ A นะคะ คือมันจะทำให้งานเนี่ย แคบลง แคบลงเรื่อยๆนะคะ อย่างเงี้ย ตอนแรกเลยขึ้นต้นด้วยก้นหอยเสร็จปุ๊บก็มา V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  จนแบบมันแผ่กระจายออกมา เสร็จปุ๊บทำ X ธรรมดาช่วงนี้นะคะ ให้มันเป็นทรงกลมๆนะคะ พอช่วงนี้ปุ๊บก็จะเริ่ม A A A ให้มันลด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 ลงนะคะ จนสุดท้ายก็คือปิดชิ้นงานนะคะ อันเนี้ยจะบอกว่า ไซไม่ได้ทำเองนะ มีน้องทำ น้องที่รู้จักกันแล้วแบบเนี่ยค่ะ คือถ้าเกิดว่า ไม่ ไม่ทำหลักเส้นหลักไว้อย่างที่ไซบอกมันจะเป็นแบบเนี้ย เห็นปะ มันจะไม่สวย มันจะเห็นเป็นเส้นๆนะ เนาะ ก็ วิธีการถัก X วิธีการถัก V W แล้วก็วิธีการถัก A นะคะ เรียบร้อยไปแล้วเนาะ เสร็จปุ๊บ อ่า มาดู A อีกรอบนึงดีกว่า อ่ะ ถัก A นะคะ ใช้สองหลักติดกันนะคะ แบบนี้ เห็นปะ ใช้สองหลักติดกัน อ่า X ก็คือ ลงไปที่หลักแรก เห็นปะ ชิ้นงานเราจะเริ่มหดตัวลงแล้ว เห็นปะ มันจะไม่แผ่ออกละ พอถัก A มันจะลดลงละ อย่างเงี้ยนะคะ ก็อ่ะ แล้วก็ควักขึ้นมา ได้สองเส้น ยังไม่พอ ไปที่หลักถัดไปนะคะ ควักขึ้นมาอีก ให้ได้สามเส้นแบบนี้ แล้วก็รวบเลย ปึ๊บ มันก็คือ A นั่นเอง งานมันออกจะเบี้ยวๆนะคะ เพราะว่าไซต้องการที่จะให้เพื่อนๆ เอ่อ รู้วิธีการถัก ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ให้ขึ้นต้นตุ๊กตาอะไรอะนะคะ อันดับต่อไปการปิด C นะคะ เข็มถักเข้าไปในหลัก หลัก เอ่อ หลักเริ่มต้นอันใหม่นะคะ แต่มันจะเป็นการปิดชิ้นงานของเรา แล้วก็ ห่วง ร้อยขึ้นมาอย่างนี้เลย ก็เสร็จ X V W A นะคะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ เรียบร้อย ลองหัดทำดูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่ใจแนะนำไปให้ลอง อ่า ถักโซ่สิบโซ่ แล้วก็ถัก X นะคะ ถักโซ่สิบโซ่อีกอันนึง แล้วก็ถัก V ถักโซ่สิบโซ่อีกอันนึง แล้วก็ถัก W ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ความแตกต่างเนาะ ส่วน A ไม่มีปัญหา มันเป็นการลดห่วง มีอยู่วิธีเดียวกับ C แค่นั้นเองเนาะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ลองทำดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่เราจะเริ่มต้นทำ key cover กันดีกว่า ใช้ว่ามาเริ่มต้นทำ key cover กันก่อน ให้เพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวทรายจะสอนทำ key cover โดราเอมอนนะคะ ก็จะมีไหมสีฟ้า ไหมสีขาว ไหมสีแดงนะคะ แล้วก็ใยโพลีเอสเตอร์ไม่ต้องนะคะ แล้วก็ลูกปัดสีฟ้าหรือสีแดงก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ ที่ เอ่อ มันสามารถที่จะ สอดเข็มเนี่ยนะคะของเราเข้าไปได้ อย่างเงี้ยนะคะ เห็นปะ ไหมก็ประมาณสัก เอาไหมสอดเข้าไปประมาณได้สักประมาณสักสี่เส้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปลอง ลองยัดดู นี่เห็นไหม สี่เส้น ยัดได้สบายบือ นะคะ ก็ลอง ลองหาลูกปัดดูนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ จะมีแบบนี้ก็โอเค รูมันก็จะประมาณเนี้ย หรือไม่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ หาแบบไหนได้ ของใจก็จะมีเก็บไว้ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้จะรูใหญ่หน่อย แต่ว่าหัวมันจะเล็กอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เป็นลูกปัดกลมๆก็ได้ เอาเป็นว่าให้มันร้อยไหมเข้าไปได้สี่เส้นอะ แล้วก็ อย่างที่ใจบอกร้อยเข็มของเราได้นะคะ ร้อยเข้าไปได้ ปึ๊บ นะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันกับ Key Cover โดราเอมอนค่ะ บ๊ายบาย